สวัสดีครับอยู่กับเรา Sax วัยรุ่นทำกินนะครับวันนี้จัด เอส อี นะครับ Z เก้าร้อย SE สีน้ำเงินเรามีหมดสี่คันนะครับวันนี้ออกไปขี่ดูดิว่าขี่ไปพร้อมกันนะเสียงมันจะเป็นยังไงนะความสวยงามเวลาอยู่ด้วยกันแม่งสวยเนาะบางทีมาคันเดียวแม่งแลแบบว่าไม่ค่อยสวยอะไรเวลามาสี่คันแม่งโหมันโนแลเต็มอะนะวันนี้สีน้ำเงินพรุ่งนี้สีแดงนะแต่วันนี้เราขี่กันแค่สามคนนะเราเลือกไปแค่สามคันนะเพราะว่าเรามีแค่สามคนมีสี่คันไม่พอด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับผม
เออข้าเองข้าเองขาดคนเลยนะ
ไม่ได้ ที่เป็นเนาะ
โถ่เอ้ยมันจะไม่เป็นจ้า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเข้ามาไป
เอ้ยมันต้องเสียลงว่ะ
โอ้ยรุ่นเสียลมด้วย
เสียลงว่ะ
ขี่ไปก็ตายดิหัวมึงไงไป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  ไปโจไปเลย ไปครับ เออ ไปทางนู้นแหละไปทางนู้นไปด้วยกันแหละ โอ้ย โอ้ยโหด เพื่อนครับนี่ครับเสียงทุ่งนาโอ้ย โหดครับ เสียงเหมือนกันครับเพื่อนๆท่อก็คล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็ของผมครับของผมก็เป็น เอ อาร์ นะครับเดี๋ยวดูฟังเสียงครับเดี๋ยวค่อยมาบอกรายละเอียดอีกทีว่าเป็นยังไง ครับของเบนซ์นะครับ ของเบนซ์เป็นท่อ ของเบนซ์น่าจะเป็นท่ออะไรเดี๋ยวจำไม่ได้แล้วแต่เสียงเพราะมากครับเนี่ย โอ้ย โอ้ยเสียงไม่เพราะอ่ะ มาแล้วครับโจมาแล้ว โอ้ยโจรักรับตัดเลยอะ โอ้ยมันไม่ทันโอ้ย โจแม่งรักรับตัดเลยอะโอ้ย เออรุ่นหลักนายด้วยแก๊งเดียวกันเออเจ๊แขวน โอ้ย เป็นไงบ้าง โหดป่ะ โอ้โหดว่ะ เออ โจมาแล้ว อุ้ย รถโจแม่งเสียงโหดว่ะ อ๋อของเบนซ์ท่อ พี อาร์ ทู ว่ะ ของโจท่อเดโวโอ้ย โหด ของเบนซ์จะออกเสียงแบบคล้ายๆทุ้มๆนุ่มๆของโจก็จะลั่นๆหน่อยดู เอ อาร์ ที่เป็นยังไง
โคตรลั่นเลย โอ้
โอ้ยมี เอ บี เอส แม่งขับสบาย
คำราม
เอ อาร์ กันลั่นนะ
โอ้ยของพี่โคตรลั่นเลยอะ
ลั่นไหม เพื่อนโอ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่พาไปทุ่งนาทุ่งนานี้แหละจะมีที่จอดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราไปบอกเดี๋ยวเราไปบอก เพื่อนๆกันว่ารถคันไหนเป็นยังไงของแต่งเป็นไงบ้างปะไปไปอะไร
โอ้โหพี่ เข้าใจหาสถานที่เลยพี่ บรรยากาศโคตรได้เลย
เนาะ
ทุ่งนาโอ้โห
เพื่อนๆให้ถ่ายเพื่อนๆว่านี่นี่กี่ไร่ ข้าวนี่ข้าวนะเดี๋ยวลาออกสีเหลืองรวงข้าวสวยๆนะโหนะ ทุ่งรวงทองของเรานั้นมีคุณค่า อ่าหลังทุ่งไง นะแต่เราก็เอาเพื่อนๆพาเพื่อนๆมานะเพื่อนๆก็เหงาๆอยู่ในเมืองทำอะไรไม่ได้กักตัวอยู่ในบ้านอะไรก็พาเพื่อนเหมือนว่าดูคนเราดูคลิปเราไปได้ดูรถด้วยได้ดูธรรมชาติด้วยเพื่อนก็คงโอเคชอบใจนะ บรรยากาศแบบนี้นะ เมื่อกี้ที่เราขี่กันซัดกันตรงนี้ก็เป็นเส้นถนนอ่าที่เขาเรียกว่าบ้านนอก ไม่ค่อยมีรถนะก็ปลอดภัยนะแล้วก็ ไม่ค่อยมีแยกไม่มีอะไรเราก็สามารถกล้าซัดกล้าอะไรได้นะอาจจะอันตรายนิดนึงแต่ความเสี่ยงมันก็มันก็ไม่มากเพราะว่า เรา มันเป็นทางตรงนะแล้วเราก็เล่นแค่เกียร์ลากแค่เกียร์พอเราไม่ได้แบบแช่แบบสองร้อยร้อยแปดอย่างนั้นตายนะนะเราขึ้นเมื่อกี้แต่สองร้อยสี่สิบสองร้อยยี่สิบก็พอแล้วนะเอาแค่ให้เพื่อนได้ฟังเสียงนะว่าเสียงเสียงเสียงหวานของ Z เก้าร้อยมันเป็นยังไงนะ สังเกตเลยว่าเสียง คล้ายกันหมดเลยนะแต่แค่ว่าท่อของใครเป็นยังไงเสียงก็จะเป็นอย่างนั้นนะแต่บอกเลยว่าเอกลักษณ์ของสามคันนี้นะท่อ ถ้าจะแตกต่างกันไหมแตกต่างฟังเสียงรู้เลยนะ ของโจอ่ะตั้งแต่อ่ะอย่างเบนซ์ที่ลากเบนซ์ลากมาของเบนซ์ก็เป็น พี อาร์ ทู นะ คันนี้ เสียงของเบนซ์ก็ขี่เบานี่ก็จะเป็นคล้ายๆแบบทุ้มๆนุ่มๆ
มัน นุ่มๆใช่
อ่าไม่ค่อยลั่นมากนะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ เอส อี ปี สองพันสิบแปด นะพวกนี้ก็เป็นโฉมโฉมตัวแรกตัว Limited นะเดี๋ยวดูไมค์ให้ด้วยกันนะข้อแตกต่างไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะ ของเบนซ์เนี่ยไมค์หมื่นหกนะ ท่อ พี อาร์ ทู แล้วก็ แผ่นแต่งนะ แผ่นแต่ง แล้วก็การล้มอะไรเงี้ย นะการล้มกลางการล้มแข็งการล้มหน้าอะไรเงี้ยอันนี้มีเซ็ตมาจากโรงงานรู้แล้วนะ แล้วก็จะมี โอ้ตัว เอส อี จะมีนี่ด้วยไหมที่เสียบเนาะ ก็เรียกคล้ายๆแบบเก็บซีเคบุรีรถยนต์อะไรเงี้ยนะ
วันนี้มากระสุนเลยพี่
อืมของโจไอ้ของเก่าเบเมื่อกี้วิ่งเท่าไหร่นะหมื่นหกกว่าเมื่อกี้ใช่ปะ
แล้วพี่หมื่นหก
เออ ของโจฮะ เออมีทุกคัน เอส อี มีทุกคันของโจก็เป็นท่อเดโวนะลั่นนะลั่นแต่เดโวนี่ดีอย่างลั่นแต่ไม่แตก เหมือนลำโพงอะถ้าเป็นมาเชลอะเพราะแต่ไม่แตกลั่นแต่ไม่แตก เยี่ยมผมบอกเลยท่อเดโวนี่เยี่ยมนะ ของโจวิ่งเท่าไหร่ โจวิ่งสองหมื่นสองนะ อืมแต่นี้ก็ไม่มีอะไรมากกระจกปลายแฮนด์นะคันนี้มีกระจกปลายแฮนด์มีการล้มมีอะไรสภาพใกล้เคียงกันนะอันนี้ก็มาวนมาถ่ายทางนี้เออ สวยนะ กาดหม้อน้ำมีทุกคันเลย รถสภาพคล้ายๆกันหมดนะ
ผมโอ้ยผมชอบมากเลย
แต่คันนี้ที่ที่โก้ขี่มานี่มีคาร์บอนนะ มีคาร์บอนเฟรมมีคาร์บอนล้อไดออกคล้ายน้ำเงินม่วงๆ นะแล้วก็มีไฟไฟอันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี เมื่อคงเห็นแล้วตอนขี่มา เนาะ
ไปแต่งใช่ไหมพี่
เออไฟแต่ง เห็นไหม กระปุกน้ำมันเบรกข้างบนนะ แผ่นแต่ง แล้วก็ฟิล์มกันรอยประหลอดนะ คันนี้วิ่งน้อยนะคันนี้วิ่ง แปดพัน โล นี่ แปดพัน กิโลนะ เนี่ยท่อ เอ อาร์ ท่อ เอ อาร์ ตัวนี้พี่ว่าเสียงออกคล้ายๆเดโวนะ
เป็นนุ่มหัวนะ
ใช่ไม่ใช่ เอ อาร์ แท้หรอกมันเป็นท่อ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 ทำนี่แหละแต่มันก็ทำคอสวยอะ สีลุ้งสีอะไรนะ คอไทเทนะ งานดีนะเสียงใช้ได้เสียงนุ่มนะ นุ่มลั่นนะนี่ได้คาร์บอนนี่ได้นี่ได้อะไร แต่ส่วนมากรถก็จะ
แต่ว่าทั้งคัน
สภาพก็ใกล้เคียงกันหมดนะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบว่า สภาพก็ไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยสูงนะถึงจะไม้แปดพันไม้หมื่นหกไม้สองหมื่นก็สภาพใกล้ๆเคียงกันนะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆสนใจคันไหนมากกว่ากันแค่นั้นแหละนะ เราก็ขายราคา เท่ากันเลยนะเพื่อนอยากได้คันไหนก็ชอบคันไหนก่อนก็จองก่อนเอาก่อนได้นะ สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาท สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะทั้งสามคันเลยนะแล้วคันที่ที่อยู่ที่บ้านน่ะ ที่แม่จะมาด้วยอ่ะอันนั้นท่อโยชิมุระนะคันนั้นก็สภาพดีใกล้เคียงกันไม่ก็พอๆกันหมดเลยคันนั้นก็สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทหมดเลยนะใครสนใจคันไหนขอรูปรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็ทักมาได้เลยนะวันนี้เราก็คงจะนั่งตรงนี้แป๊บหนึ่งนะให้มันอิ่มอกอิ่มใจนิดนึง ก่อนที่จะไปกลับบ้านเรานะ รับอากาศแห่งท้องทุ่งกับ Z เก้าร้อยพวกเรานะวันนี้ แหมรอบหน้านะขออนุญาตนะเบียร์สักกระป๋องนะโจนะจะเป็นว่าดีไหม
มันจะดีไหมพี่
เราไปซื้อเบียร์สักกระป๋องไหมนั่งจิบๆไหมสร้างบรรยากาศนะ ร้านค้าตรงนั้นนะ โหด วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเจอใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นยังไงนะครับบอกเลยรอบหน้า Z เก้าร้อยเหมือนกันแต่สีแดงสามคันนะเดี๋ยวจัดให้เลยนะเพื่อนเพื่อนไม่ชอบสีน้ำเงินรอสีแดงนะถ้าเพื่อนชอบสีน้ำเงินก็เอาคลิปนี้เลยนะลาไปก่อนศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก สี่